คนชอบสุกี้มามุงกันทางนี้เลยค่ะ เราเองนะคะได้ยินกิตติศัพท์ของลัคกี้สุกี้มานานแล้วค่ะ ว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่ทำยอดขาย 3 ปีได้เกือบพันล้านบาท เราไม่เคยกินลัคกี้สุกี้มาก่อนนะคะ วันนี้ก็เลยอยากลองค่ะ มาที่เดอะพร้อมดินแดงนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าที่นี่จะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่า ตามเรามาเลยนะคะ พอมาถึงนะคะ เขาก็จะมีป้ายบอกราคา หัวละ 219 บาท ถ้าเพิ่ม 19 บาท เราจะได้กุ้งแก้วนะคะ ไม่อั้น แต่ถ้าเพิ่ม 39 บาท เราจะได้กุ้งแก้ว กุ้งก้ามกราม แล้วก็หมึกกระดองค่ะ วิธีการสั่งนะคะ สั่งง่ายๆค่ะ โดยการสแกน QR code แล้วก็เลือกเมนูที่ปรากฏนะคะ ก็สนุกจิ้มกันไปเลยค่ะ ชอบอะไรก็สั่งอันนั้นเลยนะคะ
หมูสามชั้นมีไหมคะ
หมูสามชั้นสไลด์
ผักบุ้ง
สันคอ สไลด์ หมูลาวาไหมตับหมูไหม ตับหมูเต้าหู้ปลา
ค่ะ
ที่นี่นะคะ เขามีเมนูมากกว่า 40 ชนิดเลยทีเดียว
หน้าจอเป็นยังไงคะพี่
พอเราสั่งของที่เราอยากจะกินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
หน้าจอเป็นยังไงคะ
ยังค่ะ ยังไม่หมด เพราะยังมีของว่างให้เรากินอีกนะคะ เขาจะเป็นบาร์ค่ะ ตั้งไว้ให้เราไปเลือกนะคะ แล้วก็จะมีที่เป็นน้ำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำอัดลม น้ำเก๊กฮวย อัญชันมะนาว สเลอร์ปี้นะคะ ก็จะมีหลายรสค่ะ ประมาณ 3 รสนะคะ ก็เลือกดื่มเลยค่ะว่าเราอยากจะดื่มอะไร
เก๊กฮวยค่ะ
ของกินเล่นก็มีเยอะไม่เบาเลยล่ะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเกรียบ ลูกชิ้นทอด ไส้กรอก ไก่ทอดกรอบ เยอะแยะมากมายแล้วก็ทำสดใหม่เลยล่ะค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มให้เลือก2แบบ คือแบบหวานแล้วก็แบบที่เป็นซอสมะเขือเทศค่ะ ส่วนตัวเราชอบไก่กรอบมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเคี้ยวแล้วกรุบกรอบสมชื่อ แล้วก็รู้สึกร้อนๆกรอบๆอร่อยดีค่ะ เคี้ยวเพลินทีเดียว สั่งอาหารแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะคะ เขาจะมาเสิร์ฟเป็นแบบหุ่นยนต์ค่ะ แล้วก็จะมี ticket บอกนะคะว่าของเราเนี่ยโต๊ะอะไร แล้วก็หยิบโต๊ะของข้าวของที่เป็นโต๊ะของเรานะคะ นี่เลย วันนี้สั่งไปเบาๆไม่ค่อยเยอะค่ะ เพราะว่าค่อนข้างอิ่มแล้วนะคะ แต่ว่าแค่อยากมาลองชิมเฉยๆว่าอร่อยหรือเปล่า ตอนนี้ลัคกี้สุกี้เขามีถึง 16 สาขาแล้วนะคะเพื่อนๆ เช็คได้เลยในอินเทอร์เน็ตนะคะว่าสาขาใกล้ฉันเนี่ยอยู่ใกล้บ้านเพื่อนๆหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เขาก็มีโปรเจกต์ว่าจะขยายสาขาเพิ่มขึ้นปีละ 16-50 สาขาเลยทีเดียว แล้วฟังข่าวแล้วดีใจแทนเลยล่ะค่ะ แหมขายดีอย่างเงี้ยน่าดีใจแทนมากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จัดการเทน้ำจิ้มก่อนค่ะ เขาให้เราจัดการตัวเองนะคะ มีน้ำจิ้มขวดใหญ่ๆให้เลย แล้วก็มีกระเทียมกับพริกให้ด้วยล่ะค่ะ แป๊บเดียวนะคะ น้ำเดือดและเราก็เตรียมลงของที่เราสั่งมาค่ะ และที่ลัคกี้สุกี้ยังมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่เราสังเกตเห็นชัดนะคะ ก็คือว่าเขาจะมีน้ำซุปหลากแบบมากเลยล่ะค่ะ อย่างมาวันนี้มีให้เลือกถึง 5 หรือ 6 น้ำซุปเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้ค่ะว่าเราชอบแบบไหนนะคะ ที่ลัคกี้สุกี้นะคะ เราสังเกตว่าที่นั่งเขาจะกว้างขวางมากเลยล่ะค่ะ แล้วก็แสงไฟก็สวยมากด้วยนะคะ ถ่ายรูปมาหน้านวลผ่องทีเดียวค่ะ แล้วก็คนก็เยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าก็มีที่นั่งเรื่อยๆนะ ไม่ต้องรอนานนะคะ อย่างเรามาแป๊บเดียวก็ได้นั่งแล้วนะคะ ไม่ต้องรอเลย หรือว่าบางทีเนี่ย ถ้าเพื่อนๆโหลดแอปจองคิวก่อนเนี่ยก็สามารถเช็คคิวได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้คิวถึงลำดับที่เท่าไหร่ก็จะรู้แล้วก็บริหารเวลาได้ค่ะ ที่นี่ราคา 219 บาท ก็เนื้อออสไม่อั้นเหมือนกันนะคะ น่าสนใจทีเดียวละค่ะ
น่ากินมากเลยค่ะ นี่
ใส่เนื้อใส่ผักแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ เร่งไฟแรงๆเลยก็ได้กินเลยนะคะ
ค่ะ
มาค่ะ นาที
ลุยกันเลย
แห่งความจริงมาแล้ว
อืม
กินไปสักพักหนึ่งก็ลืมค่ะ ว่าตัวเองลืมกินผักกินแต่เนื้อไปนะคะ มาค่ะ มาค่ะ กินผักกินสุกี้เพื่อสุขภาพนะคะ เติมผักลงไปเยอะๆเลยค่ะ จะได้สมดุลนะคะ สรุปแล้วนะคะเพื่อนๆ เรารู้สึกว่าลัคกี้สุกี้เนี่ยรสชาติเขาใช้ได้ดีทีเดียวละค่ะ รสชาติดีแล้วก็ราคาน่ารักตะมุตะมิ สามารถเพิ่มราคานั่นนี่โน่นได้อีกนิดหน่อย ก็ได้สิ่งที่เราชอบเลย อย่างวันนี้เราเพิ่ม 39 บาท เราก็ได้กุ้งก้ามกราม กุ้งแก้ว แล้วก็หมึกกระดองด้วยนะคะ แล้วว่าคุ้มมากๆเลยล่ะค่ะ สุดยอดมากๆเลย
นี่ค่ะ
โดยเฉพาะกุ้งก้ามกรามนะคะ
กุ้งเด้งๆเลยนะคะ
แล้วว่าสดใหม่ เนื้อเด้งดึงเด้งดึงทีเดียวละค่ะ แล้วก็รู้สึกได้เลยถึงความ เนื้อหวาน เนื้อสดใหม่นะคะ แล้วก็ตัวค่อนข้างที่จะโตระดับปานกลาง แต่ก็กำลังดีทีเดียวละค่ะ อร่อยดีนะคะ
ใส่ชีสยืดๆเลยค่ะ
ใครที่เป็นสายชีส lover ก็มีชีสให้เราสั่งได้ไม่อั้นเหมือนกันค่ะ กินกับเนื้อออสนะคะ รสชาติลงตัวเข้ากันมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วชีสก็ยืดๆนัวๆ
ก็ใส่ชีสเข้าไป
กลมกล่อมจิ้มกับน้ำจิ้มอร่อยกำลังดีละค่ะ
โอ้โหหนามากชีสหนามากชีสหนามาก อืม
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชม รับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากไปตามรอย กินลัคกี้สุกี้ กินแล้วโชคดีหรือเปล่า ไม่รู้นะคะ รู้แต่ว่าอร่อยใช้ได้ตามรอยกันไปเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะที่รับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย